ครับอนุชามารีวิววันนี้เราจะมาพูดถึงพระขุนแผนอีกรุ่นหนึ่ง พระขุนแผนรุ่นนี้เป็นพระขุนแผนที่ หลวงปู่แสง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดโพชัย จังหวัด นครพนม ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ เป็นพระขุนแผนที่มีความ งดงามทีเดียวนะครับหลวงปู่แสงเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอายุ100กว่าปีนะ ตอนที่ท่านปลุกเสกนี่อายุ108ปีปัจจุบันท่านอายุ109ปี หลวงปู่แสงท่านได้เมตตาอธิษฐานจิต วัตถุมงคล เมื่อปีที่ผ่านมามีวัตถุมงคลหลายรุ่นนำไปให้หลวงปู่แสงอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ แล้ววัตถุมงคลส่วนใหญ่เนี่ย จะปลุกเสกแบบรวม ตอนที่ปลุกเสก ใน วาระ2วาระ3ของพิธีใหญ่ๆเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าวัตถุมงคลเนี่ยเข้าไปในพิธีเยอะมากหลายรุ่นมากปัจจุบันบางรุ่นก็ได้รับความนิยม บางรุ่นก็เริ่มลืมกันไปแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยพระขุนแผนพายทิพมณีนะครับเป็นแบบลุ้น ซึ่งเป็นพระขุนแผนที่ หลวงปู่แสงท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้ โดยไม่ได้รวมกับรุ่นไหนเลยนะครับตั้งแต่การกด นะ พีมวลสาร นะพีมวลสารนะครับนะในช่วงพีมวลสารครั้งแรกเนี่ย รุ่นนี้ทำสองวาระ คือพีมวลสารครั้งแรก แล้วก็ พิธีปลุกเสกนะครับนะปลุกเสกมาดู เนื้อหาหน่อยเป็นแบบลุ้นนะครับนะแบบลุ้น นะ เรามาดูกันหน่อยนะครับผมจะมาลุ้นเนื้อดูว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับนะพระขุนแผน พาย ปิ่นมณีนะพายปิ่นมณีนะครับมาดูกันหน่อยนะครับนะมาแกะดูกันนิดนึง นะ พระขุนแผนพายปิ่นมณีเนี่ยนะครับกล่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็จะมีปิดเพราะว่าเป็นแบบลุ้นนะครับก็จะมีสีนาสีขาวเนี่ยมาปิดไว้ด้านหน้านะครับนะมาดูมาพิมพ์แบบนี้ครับสวยงามทีเดียวนะฮะ นี่ฮะเป็นพิมพ์ นะสมาธิในซุ้มเรือนแก้วนะครับนะเป็นแบบสมาธิในซุ้มเรือนแก้วเดี๋ยวผมขอแกะมาดูองค์หน่อยว่านะองค์เนี่ยมีขนาด นะขนาด เท่าไหนนะครับนะมาดูนิดนึงนะเพราะบางทีเนี่ยพระขนาดองค์พระเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับอย่างพระขุนแผนเนี่ยก็จะมีนะเล็กลงมาหน่อยย่อมลงมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณเนี้ยนะครับแต่นี่นะไซส์เนี่ยมาตรฐานนะ ไซส์มาตรฐาน นะเนื้อนี้ นะครับ นะอันนี้นะน่าจะเป็นปัดนาคนะครับปัดนาค นะด้านหลังมีอักขระยันต์ นะ นี่มีกุมารนั่งอยู่นะสองตนอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น นะพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว ข้างหลังมีอักขระยันต์แล้วก็มีตะกรุด นะฝังมีเลขนะครับ นะมีเลขมีโค้ดอยู่ด้านหลัง นะเนื้อนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูอีก นะอีกสักเนื้อหนึ่งว่าผมแกะออกมาเนี่ย จะมีความแตกต่างกันไหมนะครับนะผมขอแกะอีกสักองค์หนึ่งนะครับมาดูซิว่าผมจะได้ เนื้ออะไรนะครับหรือจะเป็นเนื้อเดียวกัน นะลองมาแกะดูหน่อย เนี่ยครับ พระขุนแผนพายทิพมณีหลวงปู่แสง จันทวังโสถามว่าน่าเก็บไหมน่าเก็บนะครับเพราะหลวงปู่แสงอายุ100 กว่าปีฮะ นะมาดู โอ้อันนี้เป็นปัดทองฮะนะเมื่อกี้เป็นปัดนาคนะฮะอันนี้เป็นปัดทองครับ นะปัดทองนะฮะนี่ครับนะมีความแตกต่างนะ สวยงามนะตามแบบฉบับของพระขุนแผนมวลสารก็นะมีมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างที่ผสมนะครับนะอันนี้เดี๋ยวมาดูอีกสักองค์นะพอผมแหมผมแกะลุ้นแล้วผมก็อยากจะเห็นนะอยากจะเห็นหลายๆองค์นะว่าเนื้อเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็น่าเล่นหาสะสมแค่ไหนนะครับเอามาดูอีกสักองค์หนึ่งนะฮะมาดูอีกสักองค์หนึ่ง โอ้ยอันนี้ปัดเงินนะดูสินะไม่เหมือนกันเลยนะครับสามองค์นะสามองค์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการลุ้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่านะจะได้เนื้อไหนอย่างไรปัดเนี่ยอาจจะได้ซ้ำหรืออาจจะได้แบบเหมือน นะเหมือนกัน นะแต่อันนี้ไม่เหมือนกันเลยทั้งสามองค์นะอันนี้ปัดเงินฮะนั้นใครที่อยากจะได้เป็นชุดนะครับนะบูชาเป็นชุดเลยก็ได้นะครับสามองค์นะฮะสามองค์ก็มีปัดเงินปัดนาคแล้วก็ปัดทองฮะนี่ฮะอันนี้ปัดนาคนะครับแล้วอีกองค์หนึ่งก็ปัดทองฮะ นี่ นะปัดเงินปัดนาคปัดทอง นะคนที่สนใจอยากมีพระขุนแผนไว้บูชาบ้างบางคนนี่เก็บเป็นคอลเลกชันเลยนะขุนแผนของเกจิองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นนี่เก็บแต่พระขุนแผนแล้วพระขุนแผนเนี่ยชาวต่างประเทศเขาชื่นชอบมากรุ่นนี้จึงน่าเก็บมากๆนะรุ่นนี้นะครับเห็นว่าคุณแดงเอกคัมภีร์ยังพอมีอยู่เราให้ราคาพิเศษนะฮะ องค์ละ300 บาท นะ2องค์เนี่ย นะบูชา500 บาทเท่านั้น นะแต่ว่าระบุเนื้อไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแบบลุ้นใครที่สนใจก็ลองดูนะครับพระขุนแผน นะพระขุนแผนพายทิพมณี ของหลวงปู่แสงเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดโพชัยนครพนมครับ